ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
มาสร้างว่าให้เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนีเจ้า ผู้ดีมาใจร้ายสร้างทำนอลงใด นอลงได้สร้างทำนอลง ได้ เอาอีกแล้วต้องเจ็บอีกแล้วละบ่หัวใจเขาเฮ็ดให้ฮักและเขาก็จากไป มันเป็นแบบนี้มาโดนสำใด เข้าใจร้ายก็ใจง่ายให้เข้าตัวโอ้ยเจ้าบอกว่าฮักแต่อ้ายก็เสื้อละเนาะสิขายฮอดนามาแต่งเจ้าพุ่นละเนาะแต่ก็เจ็บคือเก่าละแฟนเขากลับมางออ้ายก็พ่อเข้าใจละบอกอ้ายว่าฮักหลายว่าฮัก หลาย มาสร้างว่าให้เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนีเจ้า ผู้ดีมาใจร้ายคือเฮ็ดได้เฮ็ดใจอ้ายให้มองมัว รูปอ้ายสัวบ่ได้สัวหอดหัวใจน้ำตาไหลเจ้าคนไข้มาตีห่างมาสร้างว่าแท้ละนางสร้างทำนอลงได้ นอลงได้สร้างทำนอลงได้ เอาซะบ่ ปล่อยน้ำตาให้เบิดตายซะบ่ขนาดเขาเจ็บป่านนี้เขายังบ่มางอเสียใจให้พอกับคำเว้าที่บ่ใส่ใจ เข้าใจร้ายก็ใจง่ายให้เขาตัวโอ้ยเจ้าบอกว่าฮักแต่อ้ายก็เสื้อละเนาะสิขายหัวตามาแต่งเจ้าพุ่นละเนาะแแต่ก็เจ็บคือเก่าละแฟนเขากลับมาง้ออ้ายก็พอเข้าใจและบอกอ้ายว่าฮักหลายว่าฮัก หลายมาสร้างว่าให้เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนีเจ้า ผู้ดีมาใจร้ายคือเฮ็ดได้ใจอ้ายให้มองมัว รูปอ้ายสัวบ่ได้สัวฮอดหัวใจน้ำตาไหลเจ้าคนไข้มาตีห่างมาสร้างว่าแท้ละนะสร้างทำนอลงได้ นอลงได้สร้างทำนอลงได้
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อาสลับคอร์ดในชนิดเพลงมะซังวะนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าออกเสียงผิดนะครับผม ขอแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง ขอไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง ขอไปครับ E minor ครับ ตุงตุง ขอไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง ขอไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง และคอร์ดสุดท้ายครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เมื่อสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่แบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับ ใช้ได้แล้วก็ไม่ผิดนะครับผม อ่าสำหรับวิธีการเล่นด้วยมือขวานะครับในเพลงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้ยากนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้อง ผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้อง ผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้ที่คอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และวงกลมสีเขียวจะเล่นดีดลงสองครั้ง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้ที่คอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นดีดลงสองครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ อาสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ทริคสำหรับมือใหม่ก็คือให้เพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจก่อนว่าหนึ่งห้องเล่นยังไง ครึ่งห้องเล่นยังไงนะครับ เปลี่ยนคอร์ดให้คล่อง ฝึกช้าก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมอาจจะกดลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับอาสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับอาค่อยๆฝึกมีความสุขนะครับ แต่เล่นบ่อยๆรับรองว่าได้แน่นอนนะครับผมไปเล่นด้วยกันเลยครับสู้ครับเย้ One two three four
มาสร้าง
ลอง
เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนีเจ้า
ลอง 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 ลอง
ผู้ดีมาใจร้าย
ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง
สร้างคำงอลงไป
ลองลอง
งอลงไปสร้างคำงอลง
ลอง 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 ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง
เอาอีกแล้ว
ลอง ลอง
ต้องเจ็บอีกแล้วละบ่หัวใจ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลอง
เขาเฮ็ดให้ฮักและเขาก็จากไป
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง
มันเป็นแบบนี้มาโดนสำใด
ลอง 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 ลอง
เขาใจร้ายก็ใจง่ายเขาตัวโอ้ยเจ้าบอกว่าฮักและอ้ายก็เชื่อละเนาะ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลอง
สิขายแววตามาแต่งเจ้าพุ่นละเนาะแต่ก็เจ็บคือเก่าละแฟนเขากลับมางอ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง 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 ลอง
อ้ายก็พ่อเข้าใจละบอกอ้ายว่าฮักหลา
ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง
ยว่าฮัก
ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง
หลา
ลอง
ย
ลอง
มาสร้างว่าให้เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนีเจ้า
ลอง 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 ลอง
ผู้ดีมาใจร้ายคือเฮ็ดได้เฮ็ดใจอ้ายไปมองมัว
ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลอง
รูปอ้ายสัวบ่ได้สัวฮอดหัวใจ
ลอง ลอง ลอง
น้ำ
ลอง
ตาไหลเจ้าคนเคยฮักที่ห่างมาสร้างว่าแท้ละนะสร้างคำงอลงไป
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง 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 ลอง
งอลงได้
ลองขึ้นขึ้นลองลอง
สร้างคำงอลงได้
ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง ลอง ลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง ลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง
เอาซะบ่
ลองลอง
ปล่อยน้ำตาให้เบิดไปซะบ่
ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง
ขนาดเขาเจ็บปานนี้เขายังบ่มางอ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลอง
เสียใจ
ลอง
บ่กับคำเว้าที่บ่ใส่
ลอง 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 ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง
เขาใจ
ลอง
ก็ใจ
ลอง
เขาตัว
ลองลอง
เจ้าบอกว่าฮักแต่อ้ายก็เสือละน้อ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลอง
สิขายหัวตามาแต่งเจ้าพุ่นละน้อแต่ก็เจ็บคือเก่าละแฟนเขากลับมาง้อ
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง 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 ลอง
อ้ายก็พ่อเข้าใจแล้วบอกอ้ายว่าฮักหลา
ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง
ย
ลอง
ว่าฮัก
ขึ้นขึ้นลองลอง
หลา
ลอง
ย
ลอง
มาสร้างว่าให้เศร้าฮักได้จังใดใจมันฮักไปหมดแล้วบ่มีแนวให้แลหนี
ลอง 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 ลอง
เจ้า
ลอง
ผู้ดีมาใจร้ายคือเฮ็ดได้ใจอ้ายมองมัวรูปอ้ายสัวบ่ได้สัวฮอดหัวใจ
ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง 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 ลอง
น้ำ
ลอง
ตาไหลเจ้าคนที่มาตีห่างมาสร้างว่าแท้ละนะสร้างคำนอลงไทย
ขึ้นขึ้นลองลอง ลอง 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 ลอง
นอลงไทยสร้างคำนอลงไท
ขึ้นขึ้นลองลอง ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง
ย
ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่ายผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม